คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
เอาจริงๆผมมาที่นี่นี่ผมนึกถึงที่หนึ่ง
วัดอุโมงค์
ที่พูดกับพลอยตอนเช้าอ่ะวัดอุโมงค์จำได้ไหมวัดที่พลอยบวช ย่ายังอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกของพลอยก่อนว่าไปที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
พอรู้สึกว่ามันสงบมากแล้วก็เหมือนวัดที่ พลอยเคยบวชแล้วพลอยรู้สึกว่า มันสงบอะครับแล้วเรารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่อยู่วัดนั้น
แต่สิ่งหนึ่งคุณไม่เคยเสียน้ำตาเลย
ใช่ครับถ้าพูดกลางรายการ
จนครั้งหนึ่งสิ่งที่คุณเห็นเขาคือ
ก็ไม่ได้ตั้งใจนะพอดีว่าเห็นว่าพอสงบมากๆอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกว่าเขาเคยที่สถานที่เนี้ยมันเหมือนกับที่เขาเคยไปเลยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยหลุดพูดออกมาว่าวัดอุโมงค์
เขาพูดว่าไงครับคุณอ๊อฟ
พูดเนี่ยฮะคือแบบว่าคือเหมือนน้องพลอยกำลังนึกอยู่ว่าวัดที่ผมบวชวัดชื่อพี่บีก็ปรึ้ง
หมายถึงเจ้าตัวยังนึกวัดไม่ออกเหรอ
ใช่กำลังจะพูดอยู่แล้วบีก็พูดแทรกเข้ามาว่าวัดอุโมงค์
วัดอุโมงค์
ซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าทักธรรมดาให้รู้ได้ไงวะ
ไม่ใช่แค่วัดอุโมงค์ธรรมดาพี่บีบอกว่าวัดอุโมงค์ที่พลอยบวช เอาจริงๆผมมาที่นี่นี่ผมนึกถึงที่หนึ่ง ผมนึกถึงที่เชียงใหม่ที่หนึ่ง
ครับ
อยู่เขาเรียกว่าวัด
วัดอุโมงค์
วัดอุโมงค์ใช่พี่
ใช่ วัดอุโมงค์ที่เคยไปบวช
คล้ายมากเหมือนมาก ใช่ครับผมเคยไปบวชครับ แล้วพอก็คือตอนแรกพลอยก็คิดว่าหมอบีน่าจะรู้จักพลอยในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆหมอบีไม่ได้รู้จักพลอยเลย
เขาเป็นคนไม่รู้จักฉันขอ confirm มดดำคชาภาฉันก็ว่าดังนะฮะไม่ใช่ไม่ดัง
ครับ
นางไม่ได้รู้จัก
ไม่แต่แปลกคือที่แม่มดบอกว่าพลอยไม่เคยร้องไห้เลยอันนี้คือหมอบีทำ
คือพอไปวัดมาเสร็จอะ พลอยก็เข้าไปถามหมอบีเรื่องทั่วไปแหละครับเรื่องที่หมอบีเขาเห็นเรื่องที่ช่วยแบบคนนู้นคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยว่าเวลาแบบ ถ้าสมมติวิญญาณเขาจะมาขอให้หมอบีช่วยเนี่ย เขาจะมาพูดแบบไหนอะไรเงี้ย หมอบีเขาก็บอกว่า พี่พูดกับพลอยตอนเช้าอ่ะวัดอุโมงค์จำได้ไหม วัดที่พลอยบวชย่ายังอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือคุณย่ายังอยู่ที่วัดตรงนั้น
ใช่ ใช่ก็ เขาอยู่ตรงนั้นแหละอะไรเนี่ย
เขาก็โตมาจากคุณยายยายเขาเลี้ยง
คือยายเขาเป็นอัลไซเมอร์ แล้วทีนี้เขาจำอะไรไม่ได้ แล้วเหมือนว่าแม่เขาไปทำบุญที่ไหนอ่ะเหมือนยายเขาไม่ได้รับอะครับ แล้วก็ พยายามหา ก็
สิ่งที่คุณบีเขาสื่อสารไฟตอนนั้นคืออะไรฮะ
คือจริงๆเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะคือไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงก็ผมเข้าใจว่าที่ผมตอนแรกคือไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นอะไรขนาดนี้แต่รู้ว่าสิ่งที่คุณยายเขายังอยู่คือหมายถึงว่าเขา รอรับบุญให้เต็มที่ประมาณนี้ละกันก็คือยังอยู่ที่วัดอุโมงค์
ครับ ครับ
ก็คือก็ดีแล้วครับคือหมายถึงว่าเราทำอะไรก็ระลึกถึงท่านเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน รับบุญเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยจะได้ไป
ก็ถึงจะแบบ
ที่ที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อีพอยเป็นคนไม่ทำบุญด้วย มันเป็นคนไม่เชื่ออันนี้พูดจากใจเลยนะ คือฉันบังคับมันถึงจะทำ
ไม่แต่ปกติผมไม่ค่อยฟังหมอดูนะ ผมไม่เชื่อหมอดูเลยแล้วแบบ แต่นี่พูดมาคือแบบมันตรงอ่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำ ก็คือต้องไปทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคนที่อยู่ตรงนั้น
ก็ ใช่ใช่ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราคิดดีทำดีพูดดีในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราทำอะไรดีแล้วว่ากลับบ้านไปแล้วรู้สึกว่าจิตใจมันแจ่มใสรู้สึกดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ระลึกถึงท่านแค่นี้แหละเดี๋ยวท่านก็ได้แล้วสบายๆ
เคยไปวัดพระพุทธชินราชกันไหมฮะ อยู่
เคยครับเคยกัน
เป็นความรู้สึกเวลาไปพระพุทธชินราชต้องไปหมอบีว่าจะต้องไปไหว้ตรงไหนบ้าง
ยังไงก็ต้องไปไหว้ <laughs> ถึงแล้วแหละ
เป็น
มันเป็นที่ที่แบบว่าคือพระองค์นี้มีความสมมาตรแล้วก็มีความงดงามที่สุดองค์หนึ่งของประเทศ
ครับสำหรับคุณอ๊อฟล่ะฮะ
เวลาไปทำงานไปทำกิจกรรมที่นั่นก็จะต้องไปไหว้ครับพี่มดครับไม่พลาดเลยต้องไป
คุณจะเชื่อไหมฮะพระพุทธชินราชจุดที่ควรจะไปไหว้ที่สุดคือท้าวเวสสุวรรณ ปกติเราไปกราบพระพุทธชินราชแต่เราลืมไปว่าท้าวเวสสุวรรณตรงนั้นศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่จริงๆ จุดหนึ่งถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าคุณอยากจะเริ่มแบบว่า มีชีวิตที่ดีหรืออยากจะแบบว่า
อ่า
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีองค์หนึ่งที่รักษาพุทธชินราชคือ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณ เดินทางไปที่พิษณุโลกกับตูมตามเลยฮะ
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยนั้นมีอยู่หลายองค์ด้วยกันที่เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในเมืองนั้นๆอย่างพิษณุโลกหรือเมืองสองแควนั้นพระพุทธชินราชถือเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของคนในแถบนี้อย่างเต็มเปี่ยม
แน่นอนครับเรามาถึงพระพุทธชินราชในชีวิตตูมตามเมื่อก่อนเคยอยู่นครสวรรค์
ครับ
เคยมาพระพุทธชินราชกี่ครั้ง
น่าจะรวม น่าจะ3 ครั้งครับโดยประมาณครับใช่ครับนี่เป็นครั้งที่3
ปกติแล้วคนพิษณุโลกเขาบอกว่าพระพุทธชินราชเนี่ยก็เหมือนกับสิ่งหนึ่งเป็นห้องพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนจะต้องมากราบมาไหว้ตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างคุณล่ะฮะ
ของทรายตั้งแต่จำความได้อะพี่มดตั้งแต่เด็กๆเลยอะ เด็กก็พามาแต่เด็กแล้วอะค่ะตั้งแต่ยังแบบไม่รู้เรื่องก็มีเห็นมีรูปถ่ายกับหลวงพ่อแล้วอะ
อาจารย์โจ้ฮะ พระพุทธชินราชโบสถ์นี้ ได้ข่าวว่าโบสถ์ทั้งหมดเนี่ย มีอายุเป็น600-700 ปีจริงไหมฮะ
คือพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นพระพุทธรูปสุโขทัย ศิลปะสกุลช่างพิษณุโลกหนึ่งพระพักตร์เนี่ยจะไม่เหมือนกับพระพุทธรูปสุโขทัยทั่วไปที่จะเป็นรูปไข่อันนี้จะเป็นผลมะตูม
ฮะ
สองนิ้วพระหัตถ์เนี่ยกับฝ่าพระบาทเนี่ยจะเสมอกันโดยเฉพาะนิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่ จะเสมอกันจะต่างจากพุทธรูปสุโขทัยทั่วไปแล้วก็อันนี้จะต้องตามคัมภีร์มหาปุริสลักษณะของพระพุทธเจ้า1 ใน 32 ประการ นะฮะ
เพราะนอกจากจะเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของพิษณุโลกแล้วก็ยังเป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญที่ได้รับการยกย่องว่ามีพุทธลักษณะที่งดงามเป็นหนึ่งในเมืองไทยอีกด้วย
เห็นเขาบอกว่ามาถึงวัดพระพุทธชินราชปุ๊บอีกหนึ่งจุด ที่เขาบอกว่า เราเองอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณมีที่วัดนี้ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้นเห็นเขาบอกเป็นจุดสำคัญกัน
ครับผม ครับผม
ไม่เคยรู้มาก่อนเขาบอกว่ามาถึงพระพุทธชินราชอีกจุดหนึ่งที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของพระพุทธชินราชคือท้าวเวสสุวรรณ
นอกจากมีพระพุทธชินราชแล้วใกล้ๆกันจะมีท่านท้าวเวสสุวรรณที่เป็นผู้ปกปักรักษาวิหารขององค์พระพุทธชินราชปกปักคุ้มครองอันตราย
ท้าวเวสสุวรรณนี่เกี่ยวข้องยังไงกับพระพุทธชินราชฮะ
คือหนึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็น หนึ่งในปัญจ เทพศาสตราวุธ5อย่างที่สถิตรักษาพระวิหารพระพุทธชินราช
ครับ
ดังนั้นพระวิหารพระพุทธชินราชที่รอดจาก ศึกอาแซหุ่นกี้ตีเมืองพิษณุโลกในปี 2318 ถึง 19 เนี่ยฮะปรากฏว่าศาสนสถานไหม้หมดฮะยกเว้นพระวิหารพระพุทธชินราชก็มีปัญจเทพศาสตราวุธ
ที่นี่
ดังนั้นวิหารนี้จึงเป็นสถาปัตยกรรมสุโขทัยที่สมบูรณ์ที่สุดเหลืออยู่แห่งเดียวในประเทศไทย
นี่คือตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัยเลย
ถูกต้องครับ663 ปี
เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นอธิบดีแห่งอสูรภูตผีธนบดีเป็นเทพผู้พิทักษ์สมบัติของเทวโลกยังความมั่นคงมั่งคั่งเป็นปางประทับนั่งถือกระบองวิเศษเป็นอาวุธโลหะสำริดลงรักปิดทองสมัยอยุธยาถวายการอภิบาลรักษาที่ฐานรัตนบัลลังก์ทางซ้ายมือขององค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชหนึ่งเดียวในสยามประเทศ
เพราะฉะนั้นมาถึงพระพุทธชินราชเรากราบพระพุทธชินราชก่อนปุ๊บ
ได้เลย แล้วต้องตรงนี้ด้วย
ณจุดตรงนี้บางทีหลายๆคนตัวมะดำเองมะดำมากราบอยู่ในชีวิตมากราบได้2
ครับ ครับ
ครั้ง
ค่ะ
ไม่เคยกราบ
ครับ
อืม
ไม่เคยมากราบเพราะจะต้องมากราบท้าวเวสสุวรรณตรงนี้
ครับอธิษฐานขอพรตรงนี้
เรื่องเงิน
ทรัพย์สินโชคลาภ
ส่วนมากขออะไรกันบ้างคะ
แล้วก็เดินทางในแคล้วคลาดปลอดภัย
ท่านเพราะฉะนั้นวันนี้คุณมาถึงจุดตรงนี้
ค่ะ
ถ้าสมมติมีโอกาสมาเที่ยวพิษณุโลก อย่างที่บอก
ต้องมา
ไม่เคยรู้มาก่อน
ต้องมา
ว่าจะต้องมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
องค์นี้เก่าที่สุด
เก่าที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศไทยครับผม
ประเทศไทย
พอมันชนตุ้มมันเหมือนมีอะไรบางอย่างอะค่ะมาเหมือน1 2 3หนูนั่งอยู่หน้ารถ นับ1 2 3แล้วก็ไปอยู่เบาะหลังโดยที่เราไม่เป็นอะไรหนูหัวแตกแค่เย็บแค่4 เข็มค่ะแล้วก็ไม่เป็นอะไร